จม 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 โอ้ย โอ้ย คันหัก
อะไรวะ
เฮ้ย คันหัก คันหัก
เฮ้ย
เฮ้ย ยังอยู่ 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 จม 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 โอ้ย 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 สู้จัด เขาจะพาไปไหนอะ เออ เขาจะพาไปไหน เขาจะพาไปไหน โอ้ย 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 มากะย่า แต่ไม่เป็นไร เราจับปลาได้ละ เอา คันนี้ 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 คันนี้ต่ออีกครับ โอ้ย วิ่ง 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 เออ โอ้โห มาที่เผลอ กำลังจับอีกตัว
ตกเลย
เออ สวัสดีครับทุกคน วันนี้พวกเราก็มาตกปลาคันไม้ไผ่กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเรือ แล้วก็ตกปลาด้วยเหยื่อไส้เดือนเหมือนเคย
นี่ เหยื่อของเรา
นี่ก็เหยื่อไส้เดือนที่หามาได้ครับ ช่วงนี้ยังพอหาได้อยู่นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเริ่มหายากขึ้นละ ก็ปลาจะกินหรือเปล่าก็มารอชมกันนะครับ นี่ก็
ตอนนี้ก็หย่อนเบ็ดไปแล้วนะคะ แต่ว่าปลายังไม่กิน
หย่อนเหยื่อลงไปละ จม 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 โอ้ย โอ้ย คันหัก จม โอ้ย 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 คันหัก
อะไรวะ
เฮ้ย คันหัก คันหัก เร็ว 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 ทันไหม ทันไหม มีปลาไหม
เฮ้ย
เฮ้ย ยังอยู่ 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 ไปแล้ว อยู่เปล่า
ไม่รู้ว่า
ไม่ดิ้นแล้ว
อยู่
ยังอยู่ โอ้ย เฮ้ย
อุ้ย อะไรเนี่ย
ไอ้ช่อน
ช่อนไง ฮ่า เบ็ดหักเลย
ตายแล้ว ปลาช่อนเล่นสักคันหักเลย เปิดหญ้า ดูไอ้ช่อนไซส์สวยเปล่า เนี่ย โอ้ย เล่นสักคันหักเลย ตัวแค่นี้แหละ
เธอ เดี๋ยวก่อนนะ
คันมันผุแล้วปะ
ใช่ ใช่มั้ง ทำไมอะ เสียดายเบ็ดจัดอะ นี่ทุกคน ปลาช่อนอ้วนๆ เลย
ปลาช่อน
กำลังนั่งคุยกันแบบเพลินๆ แล้วมันก็มา ดี
เล่นสักคันหักเลย
ดีที่ไม่หลุด
เออ กินแน่นด้วยละมั้ง ไม่งั้นนะเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวขอปลดปลาก่อนนะครับ ดูครับ อะไรอาวรณ์กับเบ็ด
มันเสียดายอะ โอ้โห เบ็ดเบาๆ ไปแล้ว กับพร้อมกับปลาช่อนหนึ่งตัว แล้วก็เป็นตัวแรก ก็ไว้อาลัย <laughs> ตายที่หน้าที่
หลับให้สบายนะ นายทำสุดความสามารถแล้ว <laughs> เออ ต่อแล้ว ต่อแล้ว เอาอะไรไหม เออ เอออุ้ย
อุ้ยปลาตะเพียน นิน
อุ้ย เมื่อกี้กดผิดกลับกล้องหน้าด้วยนะครับ <laughs> โอ้ปลาตะเพียน
เธออยากจะออกกล้องใช่ไหม
ฮะ
เธออยากจะออกกล้องใช่ไหม
ไม่ กดผิดไง
เอาดีๆยอมรับมาเลย
ตกปลาก็ไม่เก่งจะออกกล้องทำไม หาเห็ดว่าไปยัง ใช่ปลาตอด เหมือนจะลากนะ เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้าว มาแล้วครับ ปลานิล
วันนี้ตัวใหญ่
เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
หลังจากที่หาที่มาครึ่งวัน
โอ้ หลังจากที่ได้ปลาช่อนไปก็ย้ายประมาณสัก5 จุดได้นะครับ เพิ่งมาเจอจุดเนี้ยโอเคสงสัย
ปลาเพิ่งจะได้ตัวเดียวยังมองอยู่
ปลามันอยู่ใกล้ มันเลยเจอเหยื่อ พอมาอยู่ใกล้นี่ก็โอ้โหนานมาก กว่าจะตอด ก็เดี๋ยวมารอดูต่อว่ามันจะมาอีกเปล่า ต่อแล้วต่อแล้ว จมจมจมโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาแล้ว
อุ้ย อุ้ย อุ้ยสู้จัด สู้จัด
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ อุ้ยวิ่งวู้ไปเลยอะ ใส่ถุงมือแล้วด้วยจะได้จับง่ายๆนะ
โอ้โหตัวใหญ่จริงทุกคนอ้วนมาก
เออ
โอ้โห
วิ่งวืดไปเลย
กลัวมากเลยกลัวหลุด
เออ ตอดเลยก็ดีนะ
นี่ต่อต่อ
ใช่ปะลากเหรอ เออใช่ใช่ใช่จมแล้วเออเออเออเฮ้ยจริงวะ เฮ้ย ลงปุ๊บเอาเลยอะเฮ้ยอีกคันนึงจะจมอีกคันนึงจะจมแล้ว เออ อุ้ยอุ้ยไอ้เงือกแดง
เหงื่อแดง
เฮ้ยมันเฮ้ย
เหงื่อแดง
เฮ้ยมันตามกันมาจริงๆอะ เฮ้ยมันมากันเป็นคู่ โหตื่นเต้นนะครับผมเองก็ตื่นเต้น ตอนแรกเราเห็น
เล่นไปก่อน
โอ้ เสียงดังเสียงดัง เดี๋ยวขอพูดก่อนนะครับตอนแรกเห็น พายมันขึ้นใกล้ๆ แล้วเราก็ลองย่อนเหยื่อใหม่
ฝูงปลานิล
เนาะเราย่อนเหยื่อไปใหม่มันแป๊บเดียวมันก็ตอดเลยสงสัยมันเห็นเหยื่อเรา ไม่
<laughs>
ยังไม่รู้ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยสวยวะ ค่อยๆจมยังสวยเลยอะ
ไหนว่าปลาเด็กไง
แต่เหมือนตอนเหมือนปลาเด็กเลยทีแรกอะ ไม่เด็กนะใส่ได้อยู่
ไม่สวย กินเหมือนปลาเล็กจริงๆแต่ไม่จบ เบ็ดเบ็ดเบ็ด
อ๋อค่อยๆลาก ไปไหน ไปไหน ไปไหนโอ้ค่อยๆลาก อ้วนตุ๊บตับเลยท้องมันอะ เร็วๆ
กินแค่คันเดียวนะสองคันนั้นไม่กินละ
ก็บอกว่าปลาต่อยแค่คันเดียวอีกสองคันแล้วไม่กิไม่ตอดเลยนะครับ
เบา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 
โอ้ย อุ้ย เหวี่ยงแรงไปหน่อยเหรอ <laughs> ปิวลอยไปนู่นเลย
จับเอ็นไม่ทันแต่ไซส์ไม่เบาเอาหลุด นานๆปลาจะเข้าแต่ดันหลุดอีก
ลากลากลากไปแล้วอู้อู้อุ้ยอุ้ย
อืม
สวิงหน่อยเถอะสวิงหน่อย
โอ้โหตัวใหญ่แต่ก็เกือบหลุด
มันกินแบบ
โอ้ย
มันค่อยๆลากเบาๆเนาะ
ใช่เหมือนตัวเล็กอะ เนี่ยหลุดพอดี
โอ้หลุดพอดีเลย
กินแบบเหมือนตัวเล็กอะแต่จริงๆไซส์ใหญ่นะ
ใช่
เนี่ยโชว์โชว์
โอ้ใหญ่จริง จับดีๆนะ
ตอนนี้เริ่มจะไม่เจอฝูงแล้ว
นานๆจะเริ่มเข้าทีนะครับ เอาปลาไหลปลาไหล โอ้โหตัวใหญ่กินแบบเพลอๆนะครับ ตั้งตัวถ่ายไม่ทันเลยอะ ใหญ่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 จนปันยังจับยากเลย นี่ สวยสวย
กินง่ายนะ
กินง่ายใช่ไหม ถ้ามันเจอเหยื่อกินง่ายเลยนะครับไม่ลีลา แต่ถ้าไม่เจอก็
เฝ้าไปเถอะ
ฟังเฝ้าจนเบื่อเหมือนกัน คุยสวย สวยสวย ปีมาคันนี้อุ้ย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  ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
เธอ ลืมสนใจเลยมองข้ามปลาเมื่อกี้ตรงนี้เอง
กินใกล้ๆเนาะ
เราก็สนใจแต่คันยาวๆเผื่อตัวใหญ่นะ
อุ้ย มา มา อุ้ย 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 มา ไอ้ใหญ่ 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 อ๋อ เราก็นึกว่าคันเบ็ดฝรั่งกิน ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
คันไม้ไผ่
โอ้ จม จม เฮ้ย ปลานี่ทำไมชอบกินทีเผลอเนาะ กำลังจะดมยาดมเลย
แดดมันร้อนนะฮะ จะดมยาดมให้เย็นชื่นใจหน่อย ปลามาทันทีเลย
ดมที่จมูก เย็นที่ใจ พัง
ไง ยังไง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้วย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้วย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้วย
โอ้ กลัวมากเลย กลัวจะเป็นแบบตัวก่อนหน้านี้ที่มาถึงแล้ว จับไม่ทันแล้ว
เลย
ปลิว
เลยเรือไปเลย
อะไรแล้วคันนี้มันหลอกเราไม่ตอด โอ้ ไซส์สวยเลย พอเจอปุ๊บกินง่ายเลย
โอ้ พอเจอปุ๊บเอาปั๊บ พาไปนะ ไปไหน ไปไหน
ยังไง ยังไง เดี๋ยวติด
จมไหม จมไหม เขาจะพาไปไหนอะ เออ เขาจะพาไปไหน เขาจะพาไปไหน อู้ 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 อุ้ย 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 มากะย่า เอา เอา วิ่งร้อง อุ้ย มาไหม มาไหม ค่อยๆ ค่อยๆ นะ มาเนี่ย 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 มาเนี่ย
อย่าให้อยู่ อย่าให้อยู่ อย่าให้อยู่
อย่าให้หย่อน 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 เออ โอ้โห มากะย่า ดีเลย ครั้งต่อไปใจโล่งๆ หน่อย พันน่าดูเลย
เอา
เออ สายสวยอยู่
ปะโถ ขยันติดซะด้วย
พันกันหมดเลยครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไร เราจับปลาได้ละ เอา คันนี้ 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 คันนี้ต่ออีกแล้ว อุ้ย วิ่ง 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 เออ โอ้โห มาที่เผลอ กำลังจับอีกตัว
ตุ๊บเลย
เออ กำลังจับอีกตัว
เจอเห็นปลาไม่อยู่เลย
นี่ อีกตัวยังอยู่ที่ข้างตักอยู่เลยนะครับ ชัดชุลมุนวุ่นวายไปหน่อยนึงนะ นี่เข้าทีเดียวพร้อมกันสองตัวเลย
โอ้ วุ่นวายจริงๆ
โอเค เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ
เจ้าเหรอ
ไปยังไง ปลาตอดเบ็ดแม่นะ ปลาตอดเบ็ดแม่ เอาแล้ว เอาแล้ว เอานี่ งัดปลาลอยขึ้นมาเลย อุ้ย แม่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ของปันปันยังเงียบอยู่นะครับ รอปลาเข้าเหมือนกัน ของแม่ต่อยแล้ว ของแม่ต่อยแล้ว อุ้ย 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 งัดคันลอยอีกแล้ว เขาบอกปลาตัวดำจังเลย เฮ้ย อะไร เอา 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 อู้ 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 อุ้ย มา ใส่สวิง เออ มันกินคันสั้นนะครับ สั้นจู่เลยจะบอกให้
สั้นจู่
สั้นจุจู่เลย เอา ทางนู้นก็ได้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าในกล้องมองทันเปล่า แต่เขาก็ได้เหมือนกันนะครับ แม่ก็ได้เหมือนกัน เฮ้ย สปิวโดน สปิว สปิว สปิวตอด งัด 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 งัดดิ โดน อุ้ย สู้ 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 สปิวลาก เอา เอา มา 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 โดนเหมือนกัน ปล่อยทิ้งไว้มันลากเลยนะครับ
ฉันนึกว่าตากล้องเล่น ตัวใหญ่ ใหญ่ ใหญ่
มันลากเองเลย เราไม่รู้เลย เราไม่ได้สนใจ เราปล่อยมันทิ้งเลยนะครับ ดูแต่คันไม้ไผ่
นึกว่าเธอลากกลับมาเว้ย เอ้า ที่ไหนได้วะ
ปลามันลากเออ
ปลาดึง
โอ้ นานๆที โอเค เพิ่งได้ตัวแรก คันสปิว มันตอด มันตอด
ของแท้ ของแท้
เออเออ
ของแท้
ของแท้ ของแท้ ของแท้เหงือกแดงเลย โอ้ย
อืม
ก่อนอันนี้กินแล้วดึงไม่โดนเราก็เลยเฟี้ยงใหม่นะครับ แต่ก็ไม่ได้สนใจ พอเหยื่อตกปุ๊บมันกินเลย สงสัยมันรอกินอยู่
คนละตัวเปล่า
ฮะ
คนละตัวเปล่า
ไม่รู้ เดาว่าสงสัยมันรอกินอยู่ ไม่งั้นลงไปปุ๊บมันจะกินเลยได้ไง นะ ไซส์นี้เลย ไซส์สวยอยู่
ใช้เหงือกแดง
เหงือกแดงของแท้ครับ ตอนนี้ก็เงียบไปพักใหญ่แล้วนะครับ ปลาไม่มากินแล้ว เงียบแบบเงียบกริบอะไม่มีตัวเล็กอะไรมาตอดเลย แต่ปันก็นั่งหงอยแล้ว
มาดูฝีมือการตกปลาคันไม้ไผ่ของปันวันนี้กันค่ะ นี่ทุกคน เนี่ย
เยอะอยู่นะ
ก็ได้หลายตัวนะคะวันนี้ ถ้าเกิดว่าไม่โดนจุดก็คือไม่ได้เลยนะคะอันนี้ก็ถือว่ายังได้วันนี้บางวันก็อาจจะไม่ได้บางวันก็ได้แล้วแต่ จุดที่เราตกนะคะ นี่ตอนนี้ปันก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ หลายคนถามว่าปลาที่ปันตกได้อะเอาไปทำอะไร ถ้าไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ปันก็ขายบ้างแล้วก็เอาไว้กินบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้ปันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ปลาคุด